โอเคครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับ ผมก็ได้ทำการ จะอัดคลิป ลง Arena ห้วงนรกชั้นที่ 11 เป็น EP ที่ 2 นะ เพื่อที่จะ ปรับให้มันกระชับขึ้นนะครับ เนื่องจากคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมกินเวลาไปถึง 30 นาทีเพื่อที่จะอธิบายแบบละเอียด ในคราวนี้ผมจะพยายามรวบรัดให้มันจบภายใน 15 นาที นะจะอธิบายไปเร็วขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็ตรงจุดมากขึ้นนะเพราะว่า บางทีผู้เล่นหลายคนก็ยัง ไปกันไม่เป็นก็มีนะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพาเข้า pattern เลย EP นี้ไปไวนะครับ ผมจะพยายามอธิบายแล้วก็จบให้เร็วที่สุด จะได้ดูซ้ำได้หลายๆรอบ ตำแหน่งเปิดมาครับ ตำแหน่งการยืนของแท้งนะฮะ คนที่เป็นแท้งดูไว้นะครับ คุณจะยืนอยู่แค่นี้พอนะ ถึงแม้ว่าบอสจะกระโดดใส่คุณ คุณก็จะยืนอยู่แค่นี้พอ ส่วนเพื่อนที่เหลือจะต้องยืนอยู่ข้างหลังนะครับ เมื่อบอสกระโดด ใส่แท้งเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะสร้าง damage ไปพื้นที่ด้านหลังไปด้านบนเนาะ ส่วนผู้เล่นที่เป็นตัวตีประชิดก็อย่าไปอยู่ใกล้ครับ อย่าไปอยู่ใกล้มาก ก็คือหลังจากที่ตีเสร็จแล้วเขากำลังจะโดดใส่แท้งเราก็ ถอยออกมาเลยนะ กระจายกันออกมาถอยออกมาให้ห่างจากแท้งนะ อยู่ด้านหลังแท้งไว้ โอเค เปิดมาอันนี้ไม่มีอะไรมาก รูป pattern นี้ รู้ๆกันอยู่แล้วไปต่อ เป็นเรื่องของตำแหน่งการยืนของแท้งเฉยๆนะฮะ เพื่อให้เพื่อนเล่นสะดวกขึ้น เห็นไหม เขาก็จะสร้าง damage ไปพื้นที่ด้านบน ต่อไปก็เตรียมกางโล่ฮานาโกะนะครับ คุณเห็นอะไรไหมว่าเขาทำท่าชูดาบขึ้นมา แล้วก็ เหมือนรวบรวมออร่า รวบรวมแสง รวบรวมพลังเวทอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็คือควรต้องกดโล่ฮานาโกะ นะครับ ตอนที่เข้ามา อย่าเพิ่งใช้นะ ตอนที่เริ่มเกมมาอย่าเพิ่งใช้ก็รอถึงจังหวะนี้แหละ เห็นเขารวมแสงเนี่ยค่อยใช้โล่ นะใครที่โล่ยังไม่แข็งพอก็ไปอัพ นะก็ไปอัพหรือเพิ่มค่า status ให้กับโล่ของตัวเองซะนะครับ ก็จะใช้ ในส่วนของ โล่ฮานาโกะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูเรื่องแนวทางในการอัพโล่ฮานาโกะเนี่ยผมจะขอทำคลิปแยกไปแล้วกัน เดี๋ยวขอทำคลิปแยกดีกว่า เอานี้เอาในเรื่องของ Arena 11 ก่อน เอา Arena โลก 11 ก่อน เดี๋ยวเรื่องอัพโล่ฮานาโกะเนี่ย เดี๋ยวจะขอแยกไป EP อื่น ไปกันต่อฮะกางโล่ฮานาโกะครับ รับ damage ไปยืนต่อได้ก็ไปต่อได้ เดี๋ยวเราไปดู pattern ของม้ากันต่อ สังเกตว่า อันนี้ก็ ง่ายๆแหละไม่ยากก็คือตรงไหนม้ามันหันหลังให้เราก็ปลอดภัยอ่ะอย่าไปยืนข้างหน้าม้าแค่นั้นเองครับอย่าไปยืนข้างหน้าม้า พอเจอ รูปแบบอย่างเงี้ยก็ จะหลบหลังม้าก็ได้ครับ หรือว่าใครอยากจะสวนขึ้นไปก็ได้นะ เพราะอะไรเพราะม้าสองตัวนี้มันหันมาทางนี้ถูกไหม เพราะไอ้ม้าสองตัวนี้มันหันมาทางนี้นั่นหมายความว่าด้านหลังเขาปลอดภัยนะ ก็สวนขึ้นไปได้นะครับ มันก็มีการหลบอยู่2รูปแบบครับ หลบอยู่ด้านหลังม้าฝั่งนี้ กับสวนเลนขึ้นไปฝั่งนู้นไปอยู่ด้านหลังม้าอีกฝั่งนู้น ไปต่อครับ รูปแบบนี้มีแค่นี้ มาดูม้าอันนี้กันบ้าง คือ ส่วนใหญ่อะ เราก็ใช้เทคนิคในเรื่องของการใช้สายตา ใช้สายตากวาดทั่วสนามนะครับแล้วก็ใช้จินตนาการนิดนึงนะ พยายามจินตนาการถึง ทิศทางจินตนาการเส้นตัดขึ้นมาบนหัวนี่แหละให้เราเห็น ช่องว่างนะครับจินตนาการมันขึ้นมา ส่วน damage รูปพัดนี้เปลี่ยนได้ตลอดนะ มันจะเปลี่ยนเป็นมุมล่าง ขวามุมบนขวามุมบนซ้ายมันก็ เปลี่ยนหมุนวนไปเรื่อยอ่ะบางทีมันก็อาจจะไปยึด ตรงกึ่งกลางนี้ก็ได้ damage รูปพัดไปได้หมดนะครับไปได้หมดทั่วสนามนะหมุนตามเข็มหมุนรอบเข็มเนี่ยมาหมดเลย รอบนี้ damage รูปพัดยึดพื้นที่มุมล่างขวานะครับเราก็ ดูทิศทางของม้า ถ้าเอาง่ายๆเลยก็ตรงนี้มันไม่มีม้ายึดเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นแนวที่ปลอดภัยแล้วหนึ่ง พอมันไม่มีม้ายึด ดูสังเกตง่ายๆครับมุมล่างไม่มีม้ามุมบนไม่มีม้าปลอดภัยแล้วไม่มีม้าที่จะหันมา บนล่างไม่มีม้านะแสดงว่าปลอดภัยแล้วหนึ่ง แล้วก็มาดูพอดูในแนวตั้งเสร็จปุ๊บเรามาดูในแนวนอนดูแนวตั้งเสร็จมาดูในแนวนอนตรงไหนว่างบ้างตรงนี้ไม่มีม้า ตรงนี้ก็ไม่มีม้า เราก็จะมาเห็นจุดตัด ที่ให้หลบได้นะ ก็จะเป็นช่องว่างนี้ที่ใช้หลบ นะครับ เห็นไหมจุดหลบก็จะเกิดขึ้น พยายามใช้สายตากวาดดูคร่าวๆครับ มันต้องใช้จินตนาการนิดนึงในการวาดเส้น ทิศทางการวิ่งของม้าขึ้นมา เพื่อให้เราหาช่องว่างที่มันว่างอยู่ แต่ก็ให้ตามหลักที่ผมให้ไปเมื่อกี้แหละ พยายามสังเกตมุมในแนวตั้งอะบนล่างอะฮะถ้ามันไม่มีม้ายึดแสดงว่าเป็นเลนที่อยู่ได้แล้วหนึ่งแล้วค่อยมาดูในแนวนอนก็คือด้านข้างอะดูม้าด้านบนล่างก่อนฮะ แล้วค่อยมาดูม้าด้านข้าง ว่ามันจะตัดตรงไหนออกไปอีก เนี่ยอย่างอันนี้ไม่มีม้าแล้วเนี่ยแสดงว่าเลนนี้ปลอดภัยแน่ๆผมไปต่อนะ รูปแบบนี้ เห็นทิศทางของม้าแล้วใช่ไหมครับยึดกลางนะยึดกลางกับม้าสองตัวยึดตรงไหน บนล่าง อันนี้ไม่ยากครับ ดูง่ายอันนี้ดูง่ายไม่ยากจะเหลือช่องว่างในการหลบอยู่ตรงนี้ ช่องว่างในการหลบอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ยากผ่านเลยแล้วกัน damage ลูกพัดเขาก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยนะ ใช้หลักการ ตัดตำแหน่งนะครับเอาแนวตั้งก่อนดูไม้ในแนวตั้งก่อนแล้วค่อยไปดูไม้ในแนวนอน เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ด่านนี้จริงๆก็มี ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วก็พยายามที่จะให้มันละเอียด แต่ก็รวบรัดให้มันไปเร็วหน่อย เพราะว่าถ้าคลิปมันนานไปอ่ะมันก็ไม่สะดวกที่จะกลับมาวนดูซ้ำใช่ไหม ตรงนี้ผมพยายามจะให้ไม่เกิน15 นาทีอ่ะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าลองดูก่อนนะ รูปแบบการวาดเส้นแสงไปทั่วสนามนะครับผมให้หลักการเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วในคลิปที่มีความยาว30 นาที อันนี้เป็นแบบฉบับย่อนะให้สังเกตขอบสนามที่มันไม่มี แสงวาดผ่านอย่างเห็นไหม ถ้าคุณเห็นตรงขอบสนามไหนที่มันไม่มีเส้นแสงตัด ไปที่ขอบนั้นน่ะคือถ้ามันว่างเนี่ย คุณวิ่งไปรอได้เลยครับมันจะเป็นจุดหลบแน่นอน ขอบสนามอันไหนไม่มีแสงลากผ่านเป็นจุดหลบแน่นอนครับ อันนี้มันมีแสงขีดเขียนผ่านนะ ขอบฝั่งขวาก็มีแสง วาดขึ้นฝั่งซ้ายก็มีแสง ขอบไหนไม่มีแสงไปอยู่ขอบนั้นจบจำง่ายๆไปต่อ เนี่ยไหมขอบที่ไม่มีแสงอ่ะมันไม่เกิดพื้นที่ damage หลังจากที่จบ pattern นั้นแล้วนะครับย้อนกลับมานิดนึงตัวนี้จะ จำกันไม่ค่อยได้ เมื่อจบรูปแบบการระเบิดพื้นที่ในลักษณะนั้น นะครับ damage พื้นที่รูปแสงอย่างเงี้ย จำไว้นิดนึง นะครับจบรูปแบบนี้เมื่อไหร่นะครับจบรูปแบบนี้เมื่อไหร่ ให้รีบขึ้นมารอด้านบนตรงนี้นะครับ ให้รีบขึ้นมารอด้านบนตรงนี้เพราะรูปแบบต่อไปมันจะเป็น damage รูป เกือกม้าละ เนี่ยจบปุ๊บแล้วเราวิ่งขึ้นไปรอเลยครับวิ่งขึ้นไปรอด้านบนเลยผมวิ่งขึ้นมารอให้ดูแล้วเห็นไหม คราวนี้มันก็จะระเบิดเต็มพื้นที่ไปเรื่อยๆคราวนี้ จุดหลบหรือช่องว่างนี้ก็จะหมุนไปตามทิศทางของบอสนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงดูลูกศรตรงนี้ครับเหมือนป้ายไฟจราจรเลยเหมือนลูกศรที่อยู่ตามข้างถนนนั่นแหละ ว่าเขาหมุนไปทางไหนอันนี้เขาหมุนซ้ายนะ ผมโฟกัสให้นะครับ ว่าได้เห็นชัดๆเลยเห็นไหมเนี่ยแสงสีเหลืองเนี่ย เขาชี้ไป ในทิศทางนี้นะ เห็นไหม มันก็จะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกา ถ้าเราสังเกตเห็นลูกศรแล้วเราก็เตรียมเคลื่อนที่เลยหลังจากที่มันระเบิดเสร็จเคลื่อนที่ระเบิดเสร็จเคลื่อนที่นะครับถ้าเราออกตัวหลังจากที่มันระเบิดแล้วเราค่อยดูตำแหน่งว่างบอกเลยไม่ทัน ดูตัวอย่างฮะเคลื่อนที่ระเบิดเสร็จเคลื่อนที่ ระเบิดเสร็จเคลื่อนที่ คือมันต้องดูทิศทางไปตั้งแต่แรก มารอดูไม่ทันหรอกฮะ มารอดูช่องว่างเกิดเนี่ยไม่ทันหรอก damage เต็มพื้นที่ก็กางโล่คานาโกะรับไป คือถ้าเห็นเขาชูดาบขึ้นมานะผมย้ำให้นิดนึงก็ได้จริงๆมันไม่มีอะไรยากหรอกตรง damage เต็มพื้นที่เราสังเกตได้ หนึ่งแดงเต็มพื้นที่นะ คุณเห็นรูปแบบการ เห็นไหมการชาร์จหรือรวมพลังเวทอย่างนี้อยู่แล้วกับพื้นที่สีแดงที่เต็มพื้นที่ เรากดโล่ไว้รอ กดโล่ไว้รอเลยครับ หรือบางคนเขาก็ยังไม่ได้เลยก็ยังมี ไปต่อนะครับ รูปแบบของม้าลำดับต่อมาเขาจะมีการเรียงลำดับการเกิดนะ ย้อนกลับไปดูให้ ม้าตำแหน่งที่1นะครับม้าตำแหน่งที่2กำลังจะเกิด แพทเทิร์นนี้ผมรู้แล้วแหละตำแหน่งที่3กำลังจะเกิดตรงนี้ตำแหน่งที่4ก็กำลังจะเกิดตรงนี้ หลังจากที่ รูปแบบพวกเนี้ย เขาจะเรียงตามลำดับประมาณทั้ง4ด้าน เทคนิคคือการจำลำดับการเกิดของม้านั่นแหละ แล้วก็จำเป็นทิศทางเอานะครับ อย่างเช่นบนเกิดก่อน อันที่2ก็คือเกิดจากด้านล่างอันที่3เกิดจากด้านขวาอันที่4เกิดจากด้านซ้ายอย่างเงี้ยคุณก็จำไปเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบนนะครับบน ล่างขวาซ้าย คุณจำเป็นทิศทาง จะดีกว่าถ้าจำเป็นตัวเลขจะเกิดความสับสนนะครับจำเป็นตัวเลขจะเกิดความสับสน เมื่อคุณจำลำดับการเกิดของม้าได้แล้วให้คุณเรียงเป็นบนล่างซ้ายขวาหรือบนล่างขวาซ้ายตามลำดับที่คุณได้เห็นและจำได้การยืนตำแหน่งพยายามอยู่กลางๆดีกว่า พยายามอยู่กลางๆเอาไว้เพื่อที่จะ หลบได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวมาดูรูปแบบการหลบกันครับ
บน
ล่างขวานะแล้วก็ซ้ายเห็นไหมผมก็จะจำบนล่างขวาซ้ายไว้ ผมหลบบนก่อนหลบล่างหลบขวาปุ๊บ หลบซ้าย ไปตามลำดับที่เราจำได้นั่นแหละ จำเป็นด้านเอานะครับจำเป็นด้านเอา กี่นาทีแล้วคลิป12นาทีแล้ว จะพยายามรวบรัดให้นะครับให้มันสั้นลง ตรงนี้ก็แค่ไปรอปลายทางที่เขาจะวิ่งไปก็พอครับเนี่ย เรามารออยู่ปลายทางที่เขาจะวิ่งมาก็พอแล้ว เขาลากทางให้ดูแล้วแหละว่าเขาจะวิ่งไปไหน เราวิ่งตามให้ทันก็พอวิ่งตามให้ทันหรือวิ่งล่วงหน้าไปก่อนก็ได้นะครับตามเส้นทางที่เขาจะไป มาดูรูปแบบนี้กันบ้าง มาดูรูปแบบนี้กันครับดาบที่จะปักลงมาที่พื้นนะ ดาบที่จะปักลงมาที่พื้น เห็นไหม เขาจะมีอยู่2รูปแบบ รูปแบบที่1เนี่ยจะเป็นการวงเต็มพื้นที่นะครับเขาจะยึดวงกลมไปประมาณนี้นะ ดาบเล่มนี้จะวาดวงมานี่นะ ดาบเล่มที่2ก็วาดวงไปด้านล่างนะครับ ดาบที่อยู่ด้านหลังม้าฝั่งนู้น ก็จะยึดมุมไปทางนู้น ดาบเล่มนี้นะครับดาบเล่มนี้ นี่คือรูปแบบที่1นะ จำเอาไว้นะครับรูปแบบที่1นะรูปแบบที่1อันนี้หลบไม่ยากครับจุดหลบก็คุณหลบได้ ทั้งหมด ประมาณ5จุดอ่ะ5 ถึง 6จุด ไม่ว่าจะเป็นมุมนี้หลบได้อะมุมบนที่มันตามซอกเนี่ยหลบได้นะครับตามซอกหลบได้หมด ซอกที่อยู่มุมต่างๆหลบได้นะฮะตรงกลาง ก็หลบได้ฮะตรงกลางนี้หลบได้นะ ก็มีพื้นที่ว่างพอหรือกว้างมากพอด้วยสำหรับตัวตีใกล้ไม่ต้องไปไหนเลยครับคุณวิ่งเข้ากลางแล้วมาตีตรงนี้ต่อเลย หลบได้สบายๆ แต่คุณอย่าลืมว่ามันมี2รูปแบบคุณจะเข้าไปหลบตรงกลางหรือจะหลบมุมคุณต้องดูรูปแบบให้ออกก่อน อีกหนึ่งรูปแบบมันจะเป็นไปในลักษณะที่มีดาบเล่มใดเล่มหนึ่งนะครับ โอ้คลิปมา15นาทีแล้วนี่พยายามบีบให้แล้วนะเนี่ย มันจะมีดาบเล่มใดเล่มหนึ่งอ่ะที่จะวาดผิดเพี้ยนไป คือรูปแบบที่2จะมีดาบ1เล่มนะครับที่วงเข้าตรงกลางนะ จะมีดาบ1เล่มที่วงเข้าตรงกลาง ดาบเล่มใดเล่มหนึ่งนี่แหละใน4ดาบนี่แหละมันจะมีดาบ1เล่มที่วงเข้าตรงกลางนั่นหมายความว่าตรงกลางจะหลบไม่ได้ ผมยกตัวอย่างรูปแบบให้ดูเลยก็ได้ หน้าตามันจะออกมาประมาณนี้ ถ้ามีการวงเกิดขึ้นนะครับหน้าตามันจะออกประมาณนี้ เห็นไหมนึกภาพออกไหม สมมติว่าถ้ามีดาบเล่มหนึ่งดาบเล่มนี้ก็ได้เนี่ยถ้ามีดาบเล่มนี้มันเพี้ยนเข้าตรงกลางเนี่ย จุดหลบมันก็จะเป็นตามซอกได้ ตามซอกยังได้อยู่แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็โล่งกว่าไหมคุณก็วิ่งมารอเลยฮะ มีให้หลบโล่งๆกว้างๆตรงนี้เลย นะครับมีให้หลบโล่งๆกว้างๆนี้เลย หลบได้นะครับตรงนี้ว่างนะหลบได้นะ หลบได้หลบได้หลบได้หมดเลย แล้วเขาบอกว่าตำแหน่งเปลี่ยนได้นะครับถ้า บางครั้งมันอาจจะเป็นมุมอื่นรอบนี้มุมนี้หลบได้รอบหน้าอาจจะเป็นมุมนี้ก็ได้ที่หลบได้ รอบต่อไปก็อาจจะเป็นมุมบนซ้ายก็ได้ที่หลบได้มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆคุณแค่ต้องดูให้ออกวิธีสังเกตอ่ะ คุณดูเลยว่าวิธีสังเกตอ่ะคุณดูง่ายๆเลยว่ามันมีเล่มไหนไหม ที่วาดเข้ามาตรงเนี้ย ถ้าคุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยมีหนึ่งเล่มมันวงเข้ามาตรงกลางว่ะ คุณมองหามุมไว้ก่อนเลยว่ามันมีมุมไหนที่กำลังจะว่างเกิดขึ้น ซึ่งมุมนั้นต้องไม่มีวงกลมกำลังวาดผ่านไป โอเคไหมนี่คือรูปแบบที่2ขออภัยลายมือนะครับรูปแบบ ที่2เนาะ ที่ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี่แหละรูปแบบที่2ถ้าแยกแยะรูปแบบที่1กับรูปแบบที่2ได้ไม่ยากครับ เลือกมุมหลบได้เลยมาดูตัวอย่าง อันนี้ผมให้เป็นรูปแบบที่1นะก็คือยึดมุมทั้ง4ไปเห็นไหมผมสังเกตว่าผมจะมายืนตีอยู่ตรงกลางเลยผมจะไม่โดนอะไรนะไม่โดนการ์ดไม่โดน damage อะไรด้วย โอเค17นาทีนะครับไปครับไปมุมที่มันว่างอยู่ ฝั่งนี้นะครับไม่มีแสงตัดผ่านจะเป็นจุดหลบแน่นอนนะขอบที่ไม่มีแสงวาดผ่านเป็นจุดหลบแน่ หลังจาก skill นี้จะมี damage เต็มพื้นที่1รอบ นะครับให้ไปรอด้านบนเลยนะครับไปรอด้านบน มันจะมีจุดว่างเกิดขึ้น จากนั้นหมุนไปตามที่เราเห็นตามลูกศรของบอสนั่นแหละ ลูกศรที่หมุนรอบตัวบอสนั่นแหละที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ในส่วนนี้มีแค่นี้ครับเดี๋ยวจะไป เน้นย้ำอีก2รูปแบบให้ ผมเสริมให้ประมาณสัก 2-3 นาที กับรูปแบบนี้นะครับที่ตายกันบ่อยเลย บอสจะผลักคุณออกทั้งหมด ทั่วทิศทางเลยนะครับนับให้ได้1 2 3 4 5 6 7 8 8ทิศทางเนี่ย คือกะเอาคุณเข้ามุมแน่ๆ ถ้าคุณวิ่งไปยังตำแหน่งที่ต้องการไม่ทัน สมมติว่าจะวิ่งมาหลบมุมเนี่ย แต่วิ่งมาเฉียงมาทางนี้พอดีตัดผ่านบอสบอสก็จะผลักคุณไปตามลูกศรเนี่ยคุณก็จะกระเด็นมาแถวๆเนี่ย ก็จะโดนไอ้ม้าตัวนี้พุ่งชนใส่ วิธีสังเกตเนี่ยผมให้ pattern หรือรูปแบบหรือหลักการเอาไว้เลยว่า หลักการเดียวกับที่อธิบายไปช่วงต้นคลิปเลยนะครับสังเกตบนล่างก่อน บนมีม้าไหมล่างมีม้าไหมไม่มีปลอดภัยนะ เมื่อบนล่างเช็คเสร็จปุ๊บดูขวา ขวาบนยึดไปนะ ล่างยึดไปนะ ตรงนี้ว่างแล้ว แบบหนึ่งนะเอาให้สุด ตรงนี้ว่างแล้วนะครับว่างแล้ว วิธีสังเกตอ่ะวิธีนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ ตัดบนล่างก่อน เพราะว่ามันจะมีส่วนใหญ่จุดที่หลบได้อ่ะไม่ฝั่งซ้าย ก็ฝั่งขวานะฮะมันจะหลบอยู่แค่นี้แหละไม่ฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวาบนล่างยังไม่ค่อยเจอนะหรือผมไม่เคยเจอก็ไม่รู้แต่บนล่างผมยังไม่เห็นนะตั้งแต่เล่นมาหลายตาเนี่ย ก็เจอแต่ซ้ายขวาตลอดไอ้รูปแบบเนี้ย ก็สังเกตได้มา2ตัวเนี่ย คุณดูบนเลยคุณดูช่องบนอ่ะช่องบนตัวไหนไม่มีม้าอยู่อ่ะ ใช่แน่ๆ ส่วนล่างไม่ต้องดูก็ได้แพทเทิร์นนี้ยังไงก็มีแค่2ฝั่งนะครับ ยังไงก็มีแค่2ฝั่ง เขาจะมาบนกับขวาไม่มาบนกับขวาก็อาจจะเป็นบนกับซ้ายมีอยู่แค่นั้นแต่จะไม่มีการเกิด3ด้านพร้อมกันแน่นอนแบบนั้นไม่มีจุดหลบ นะครับสังเกต ทวนให้อีกรอบเน้นย้ำให้ ดูช่องที่ไม่มีม้ายึดอยู่ แค่นั้นนะครับจบเลย นะเจอรูปแบบอย่างนี้นะครับเจอลูกศรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเงี้ย คุณเห็นรูปแบบอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยไอ้ลูกศรชี้กระจายออกเกิดขึ้นเนี่ยคุณมองมุมบนเลยครับคุณมองขอบบนสนามเนี่ย มองขอบบนสนามเลยเฮ้ยตรงไหนไม่มีม้าอยู่วะ ตรงนี้ ไม่มีม้าอยู่ ในแนวตั้ง นะแล้วค่อยมาตัดในแนวนอนนะ เอาบนก่อน ตัดด้านบนก่อนดูด้านบนแล้วค่อยมาดูด้านข้าง ส่วนใหญ่ด้านข้างนะครับมันก็จะไม่พ้นที่จะยึดบนล่างหรอก มันก็จะไม่ยึดบนล่างหรอกส่วนใหญ่ก็จะเว้นช่องกลางๆไว้ให้ หรือบางทีตำแหน่งอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนมาสุ่มเปลี่ยนมาก็ได้อ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดม้ามัน ไม่มี2ตำแหน่งนี้ แล้วม้ามันมาอยู่ตำแหน่งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันก็จะพุ่งชนมานี่ จุดหลบก็เปลี่ยนไปถ้าเกิดม้าเปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่2ตำแหน่งเนี้ย นั่นหมายความว่าจุดที่ปลอดภัยก็จะเป็น หลังจากที่เราตัดด้านบนออกไปแล้วอ่ะ มันก็จะเหลืออยู่แค่2ช่อง เราจะเห็นมุมบนนี้สมมุตินะ ประมาณนี้ครับ เสริมให้กี่นาทีละ21นาทีกว่า เห็นไหมตั้งรูปแบบเปลี่ยนนะแค่ม้า2ตัวขยับเข้ามาตรงกลางหรือบีบอัดเข้ามาตำแหน่งเปลี่ยนนะครับ แต่สุดท้ายยังคงเป็นตำแหน่งไหน สุดท้ายยังอยู่ในโซนในแนวตั้งที่ไม่มีม้ายึดครองนะครับยังอยู่ในแนวตั้งที่ไม่มีม้ายึดครองแค่นั้นแหละ ยังอยู่ในแนวตั้งที่ไม่มีม้ายึดครอง เอาด้านบนก่อนครับเอาด้านบนในแนวตั้งก่อน แล้วค่อยมาดูม้าในแนวด้านข้างส่วนใหญ่มันจะไม่พ้นรูปแบบนี้หรอก ถ้าที่ผมเคยเจอนะไม่บล็อกคู่ขวาก็บล็อกคู่ซ้ายอย่างนั้นแหละ ที่จะเป็นจุดหลบ ฉะนั้นเรามองด้านบนปุ๊บเราเห็นตรงไหนไม่มีม้าอยู่อ่ะใช่แน่ๆอันนี้ไม่เอานะ เพราะว่าจุดประสงค์คือมันจะผลักเข้ามุมแน่ๆถ้าเรามาหลบตรงเนี้ยมันก็จะโดนม้าฝั่งนี้ จุดหลบจะต้องเป็นขอบที่ปลอดภัยเท่านั้นอันนี้มันไม่ใช่ขอบที่ปลอดภัยนะ มันจะเป็นขอบซ้ายหรือขอบขวานี่แหละ คุณก็มองดูว่าอันไหนมันมีม้าอยู่ไหมอย่างอันนี้มันมีม้าอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไปยังไงก็โดนนะไปยังไงก็โดนมันมีม้ายึดอยู่แล้ว เพราะว่า skill นี้ของบอสคืออัดเราเข้าขอบสนาม ทุกมุมแน่นอนที่ทางที่เราไป ถ้าเราจะ ถ้าในแถวนี้ที่มันว่างใช่ไหมเราจะมายืนรอก็ได้ครับมายืนตีรอก็ได้ตัวตีไกล ตัวตีใกล้ถ้าคุณเห็นทิศทางหรือแยกแยะได้แล้วคุณมายืนฟันชิวๆอยู่แถวนี้เลย ไม่ต้องกลัวอะไรคุณยืนตีต่อไปแบบชิวๆเพราะว่า skill มันจะผลักคุณเข้ามาในตำแหน่งที่มันว่างเอง แล้วก็สร้าง damage ต่อไป ตรงนี้ผมเสริมให้นะจะมีอยู่แค่นี้แหละ ที่ตายกันบ่อย โอเคครับจากคลิปเก่า30นาทีผมบีบให้เหลือ23นาทีโดยเสริมเนื้อหาขึ้นมาน่าจะครอบคลุมกว่าคลิปเก่า ลองไปดูกันนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ